ลงทะเบียนธกส.กู้เงิน 10,000 บาท ดอก 10 บาท หากเป็นแบบนี้ไม่ผ่านแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆธนาคารก็ต่างมีมาตรการออกมาเพื่อรองรับการกู้เงินฉุกเฉินของประชาชนเนื่องจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็ทำให้ทุกคนต่างก็ได้รับผลกระทบกันไปทั่วเลยนะคะ โดยธนาคารยอดนิยมที่คนแห่ไปกู้เงินมากที่สุดนั่นก็คือ ธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธนาคารธกส.นะคะ เนื่องจากว่ามีดอกเบี้ยที่ถูกมาก คือกู้ 10,000 บาท ดอกเบี้ยแค่ 10 บาทนะคะ สำหรับธนาคารธกส.นั้นนะคะ ก็ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้กู้เบื้องต้นไว้ดังนี้นะคะ ก็คือ 1 เกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกร ซึ่งหมายถึงบุคคลดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีปู่ย่าตายาย บิดามารดา คู่สมรส พ่อตาแม่ยาย บุตรและคู่สมรส บุตรหลาน ลุงป้าน้าอานะคะ แล้วก็ 2 มีอายุตั้งแต่ 20 ถึง 70 ปีนะคะ แล้วก็ 3 จะต้องได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ แล้วเงื่อนไขแบบไหนนะคะ ที่จะทำให้ไม่สามารถกู้เงินผ่านนะคะคำตอบก็คือนะคะ 1 ผู้ที่ลงทะเบียนกู้เงินกับธนาคารออมสินไปแล้วนะคะ ซึ่งระบบจะคัดกรองออกนะคะ ก่อนจะนำส่งข้อมูลให้กับสาขานะคะ 2 เป็นบุคคลล้มละลาย แล้วก็ 3 บุคคลที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก.ที่มีสิทธิ์ปรับโครงสร้างหนี้ตามมติครม.เมื่อวันที่ 7 2553 เนื่องจากมติครม.ไม่ให้ก่อหนี้เพิ่มนะคะ แล้วก็ 4 บุคคลที่กฟก.หรือสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรชำระหนี้แทนไปแล้วนะคะ ในกรณีที่ติดค้างชำระหนี้กับธนาคารอื่นอยู่ สามารถกู้เงินได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือบุคคลที่มีประวัติค้างชำระหนี้กับธนาคาร หรือว่าสถาบันการเงินอื่นๆ แบบสุจริต และจำเป็นก็สามารถกู้ได้นะคะ ซึ่งธนาคารจะมีการตรวจสอบมูลเหตุของการค้างชำระ ก่อนที่จะตัดสินอนุมัติสินเชื่อให้นะคะ และจะมีการตรวจสอบข้อมูลเครดิต หรือว่าเครดิตบูโรหรือไม่นะคะคำตอบก็คือนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเงินกู้เดิมจะไม่มีการตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเงินกู้ใหม่ให้ตรวจสอบข้อมูลเครดิตทุกรายนะคะ และธนาคารต้องเสนอรายงานข้อมูลเครดิตบูโร สินเชื่อโครงการนี้ด้วยนะคะ นี่ก็คือคำถามและคำตอบที่ธนาคารธกส.ได้มาอธิบายไว้นะคะ ว่าใครสามารถกู้เงินได้แล้วก็ใครที่จะสามารถได้รับการอนุมัติเงินกู้แน่นอนค่ะ